นี่ นี่ ต้องสู้กับมันระยะไกลๆนะครับผม เอาละครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมบูลลี่ใน part ที่ 9 แล้วนะครับผมโอเคนะครับผม ก็โอเคเก็บของก่อนนะครับเนื่องจาก part ที่แล้วนี่คือผมใช้แบบว่าปืนประทัดนี้ไปยิงในพวกเด็กช่างนะครับผม โอเค แล้วภารกิจกันต่อเลยนะครับผมโอเคเหมือนจะมีภารกิจที่ ในโรงเรียนนะครับผมเหมือนจะมีภารกิจในโรงเรียนถึง2ภารกิจเลยนะครับผมโอเค ตอนนี้มีคาบเรียนด้วยนะครับผม ต้องแบบว่าเข้าไปเรียนก่อนเพราะว่าตอนนี้คือแบบว่า เหมือนอาจารย์จะเริ่มแบบว่าออกตรวจแล้วนะครับเดี๋ยวโดนไล่กวดเอานะครับผมเหมือนแบบว่าห้องเรียนอยู่คาบที่เรียนจะอยู่ชั้นบน โอเค ชีวะอีกแล้วนะครับผม
Good morning, class. Are we all ready to cut something open today?
โอเค พร้อมที่จะแบบว่าตัดอะไรบางอย่างในคาบนี้ไหมในวันนี้ไหมโอเคให้ตัดอะไรอีกเนี่ย รอบนี้เป็นหนูนะครับคราวที่แล้วเป็นกบโอเคปักเข็มหมุดก่อน ต้องรีบหน่อยเพราะมันแม่งมีเวลาจำกัดด้วย โอเคเหมือนพาแบบว่าง่ายมากมั้งเนี่ยมีเวลาจำกัดเนี่ย โอเคจากนั้นก็ใช้มีดกรีดผ่าท้องมันนะครับ โอเค กรีดตรงแบบว่าตรงหางมัน โอเคแล้วก็แบบว่า ใช้แหนบ เปิดมันออกมานะครับผม เอาใช้เข็มหมุดเหรอ ไม่ใช่ดิ ก็ต้องใช้แหนบไม่ใช่เหรอทำไมกดใช้แหนบไม่ได้ ใช่ใช้แหนบโอเค โอเคเปิด หลังท้องมันออกมา ก็ใช้เข็มหมุดปัก โอเค ก็ใช้แว่นขยายนะครับผม โอเค กดอะไรใช้วะเนี่ย อ้าวกดส่องกล้องไม่ได้อะไรวะเนี่ย อ๋อโอเคไอ้เหี้ยต้องแบบอันนี้ด้วยจะทันไหมวะเนี่ย ต้องซูมให้มันถูกจุดด้วยนะครับผม เราก็นึกว่าเกมมันบั๊กหรือมันอะไร แม่งผ่าอย่างยากอะไม่น่าทันหรอก นะครับผม ไม่ทันนะผมว่า
Take your time, boy. Dissection is an art.
ผ่าโคตรยากโอเค หยิบมันมาใส่ โอเคหยิบมันออกมา ไม่ทันหรอก โอเคซูมเข้าไปที่ตับ ผ่าตับหนูนะครับผม
Funny, Hopkins.
โอเค
I didn't take you for the squeamish type.
ไม่เป็นไร ค่อยเอาใหม่นะครับผม โอเคไป save ที่นี่หน่อยแล้วกัน ยังไม่ต้อง save หรอกนะครับผมเดี๋ยวทำภารกิจ เสร็จแล้วค่อยมา save นะครับ โอเคมาทำ quest ที่ห้องสมุดนะครับผม คือต้องปีนขึ้นมาตรงนี้นะครับผม
Come on! We know you know where he is.
จัดการนะพวกนี้แล้วเนี่ย
Where's Algie? Walking beanpole?
เอลจี้อยู่ไหนโอเค
He's at the pizza parlor, okay?
ต้องล่อมันนะครับผมว่า ช่วยมันโอเค นี่มึงรังแกคนไม่มีทางสู้อ่ะมึงใช้อาวุธเหรอ อ้าวเชี่ยแม่งน็อกไวจังวะโอ้โหเชี่ยโคตรอ่อนแอเลย อ๋อคือแบบไอ้พวกนี้มันโหดนะครับผมมันไม่ได้อ่อนแอหรอก มันจับอย่างนี้เลยอะเดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้ไอเด็กเนี้ยแม่งล่วงนะครับผม นี่ เฮ้ยเก็บไม้มาใช้ดีวะ โอเค ปกป้องเด็กเนิร์ดนะครับผมกลับไปช่วย LG นะครับผม อะไรวะเนี่ยโอเค ออกนอกเรียนเลยนะครับผม
Algie, you're in so much trouble with Johnny Winston and his boys.
โอเคต้อง ช่วยเฮียอ้วนนี่นะครับผม โอเค ต้องยิงมันนะครับผม
Anything, Chad?
โอ้แม่ง เล็งอย่างยากอะล่วงไปหนึ่ง
One down.
ล่วงไป หลุดจังวะโอเคล่วง โอเคมีตรงไหนอีก ปาดมาแล้ว ปลาก็ปลาไม่โดนในควาย อ้าวเรียบร้อยไม่ทันได้ทำอะไรแม่งล่วงไปแล้ว โอ้จริงๆล่วง ล่วงล่วงยิงอัดหน้าแม่ง อ้าวปลาใส่ตัวเอง ปลาปะทะใส่ตัวเองไอ้เช่นนี่ปลาไข่โอเค ปลาปะทะกันมึงปลาไข่
Quit slacking!
โอเคล่วง ไม่พวกมึงเยอะเหลือเกินเนาะ มาเรื่อยๆเลย นี่มึงล่วงไป อ้าวปาปะทะใส่ตัวเองแล้ว ล่วงไป ถนนมีดีๆมึงก็ไม่ขับเนาะ
I think we lost them.
โอเค
Good. I'm getting tired.
ผมคิดว่ามันคงจะไม่ตามมาแล้วล่ะอะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเค
It's a trap! It's a trap!
มันคือกับดัก
Chad, step on it!
โอเคแชทอยู่ตรงนี้แหละ
Oh, damn.
ยิงมั่งยิงอัดหน้า
You asked for it.
นี่โอ้โหแม่งปาประทัดอัดหน้าเลย ปั่นมาโคตรไวอ่ะ นี่มึง เร็วนัก เรียบร้อย ล่วงไป มีมาอีก มีมาเรื่อยๆเลย นี่อ่ะมึง อ้าวเรียบร้อยควาย ล่วงไป
We're nearly there, Jimmy.
โอเค
Just hold them off a little longer.
ไกลแล้วจิมมี่ถ่วงเวลาไว้โอเคแบบว่าถ่วงไว้
You're supposed to not hit me right now.
โอเคคุยกับไอ้เหี้ยอ้วนนี่นะครับผมโอเคต่อไป หาไอ้พวกเด็กเนิร์ดพวกนี้ เก็บภารกิจเสร็จสิ้นนะครับผมได้มา20เหรียญอีกแล้วนะครับโอเค ยังดีที่มันให้ตังค์เรา โอเค ไปเข้าเรียนนะครับผม โอเคหมดคาบแล้วไม่ต้องเข้าแล้วไป save ดีกว่า โอเคตอนนี้มี quest อยู่ในโรงเรียน อยู่2 quest นะครับผม โอเคกินโค้กสักหน่อย เนื่องจากตอนนี้คือเลือดใกล้หมดแล้วนะครับผมเหลือไม่ถึงครึ่งหลอด
This'll keep me going.
โอเค ก็มา save ไม่ได้เข้ามาในนี้นานเลยนะครับผม โอเค save โอเคไปทำ quest ต่อเลยนะครับผม โอเค quest อยู่ที่ห้องอังกฤษ Glass House กระจกบ้านครับผม โอเคเหมือนจะไปที่ข้างนอกอาคารเรียนนะครับผมโอเคตามมิสเตอร์แฮตทริก โอเค กดอะไรวะเนี่ย ปลาเหรอ ตามไปนะครับผมตามไปเรื่อยๆนะเป็นภารกิจสะกดรอยตามนะครับผมโอเคตามไปเรื่อยๆนะครับผม จะขับไปไหนวะนะ ขับไวแล้วครับผม โอ้ลอสเลย โอเคนะครับผม quest แล้วมันจะไม่ให้ทำใหม่นะครับผมก็มาทำ quest นี้เลยนะครับผม โอเค ต้องไปที่นอกโรงเรียนเลยนะครับผม โอเคซึ่งก็ไกลพอสมควร โอเคมาที่ตรงนี้อีกแล้วนะครับผม โอเคทำอะไรวะเนี่ย พ่นสีกำแพงเหรอ เดี๋ยวเอาใหม่ โอเคพ่น โอเค รีบพ่น โอเคเรียบร้อยไปหนี เฮ้ยอย่านะเว้ย โอเคเดี๋ยวบีบไข่ตำรวจโอเคมาที่ร้านนี้นะครับผม ซื้ออะไรวะเนี่ย ให้เราซื้ออะไรอ่ะ เราต้องซื้อสเปรย์สีนะครับผม โอเคใช่ปะ โอเคใช่ด้วยซื้อไปพ่นเพิ่ม โอเค โอเค เหลืออีกหลายจุดเลยนะครับผมแม่งให้พ่นโคตรเยอะ นี่ให้กูพ่นทั้งเมืองเลยไหมเนี่ย ดีหน่อยเป็นจุดลับนะครับผม ไม่ค่อยมีคนเห็น โอเค โอเค นี่พ่นไปหลายจุดแล้วนะประมาณ4จุดได้ ไป3จุดแล้วต้องพ่นอีกต้องพ่นประมาณ5จุด โอเค อีกจุดเดียวมันไม่ให้เราพ่นทั้งหมดนะครับให้เลือกเอาว่าจะพ่นจุดไหน โอเค
It's fun.
โอเคเรียบร้อย
Boring day.
โอเคนะครับมี quest 2 quest อยู่ใกล้ๆเลยนะครับผมอ๋อแล้วอะไรวะเนี่ย
Hey, come close.
มาหาเรื่องเฉย จะเอาใช่ปะ นี่ไงที่รับตาคนอย่างนี้แหละ นี่ไง อยู่ดีไม่ว่าดี อยากมีเรื่องก็จัดไปโอเคนะครับ คืนนี้ทำไมเป็นสีแดงวะเนี่ย โอเคมันเป็น challenge ผมไม่ทำนะครับผม ทำโคตรยากนะครับ ค่อยมาทำที่หลังแล้วกัน ว่ายังไงมันก็แบบว่าต้องทำอยู่ดีมันเป็นแบบว่าบังคับนี่หว่าเกมนี้ไม่มี side quest นะครับน่าจะมีแต่ quest หลักอย่างเดียว ซึ่งยังไงก็ต้องทำอยู่ดีนะครับผม แล้วเนี่ยล่อมันเหรอ นี่มึงเจอสเปรย์แม่งสเปรย์พ่นแม่งเลย พ่นสเปรย์แม่งเลยแล้วก็ต่อย ต่อย นี่มึง โอเค พ่นสเปรย์ โอ้เชี่ยพ่นใส่เชี่ยอ้วนนี่ก่อนเลยตัดกำลังมัน จากแรงแม่งเยอะ นั่นแหละมึง ไอ้เช่นนี้เอาอะ โอ้แม่งเตะด้วยโอ้โหเช่นนี้แม่งก็จะคล่อมอย่างเดียวเลยสเปรย์หมดละ โหเฮ้ย
Just back off.
นี่ไงมึง ไอ้เชี่ยอ้วน จะคล่อมอย่างเดียวเลยนะมึงอะไอ้เชี่ยนี่ก็ถีบจังฮะ ถีบนักนะมึงอะ นี่ไงมึง ล่วงไปไอ้เชี่ยนี่มึงยัง ไม่ล่วงลงไปอีก มีมาอีก อะไรมึงเล่า
Hey, get off of him!
ไม่เหมือนต้องมาล้างบางพวกมันนะครับผม กันไว้ให้หมด
Let me get a closer look at that.
ไม่ ไม่ จะบล็อกไปทางไหนวะ ออกไปนี่มึงโดนไปซะล่วงไป บล็อกนักเหรอเรียบร้อย มีมาอีกใช่ไหมเนี่ยโอเคหมดแล้ว โอเคเรียบร้อยนะครับ challenge เสร็จไปที่เรียบร้อย โอเคแล้วก็จะแบบว่าได้ safe house ใหม่อีกแล้วนะครับผมโอเคมี safe house หลายที่เหลือเกินนะ โอเค กินโค้กสักหน่อยนะครับผม มีตู้โค้กให้ด้วย
Liquid sugar.
โอเคก็มีที่ save แล้วก็มีเตียงนอนนะครับผม ตาม step safe house โอเคไม่ใช่มาตรงนี้ อ๋อเหมือนจะมีแค่ที่ save อย่างเดียวหรือเปล่าไม่น่าจะมีเตียงนอนให้ น่าจะเป็นอย่างนั้นนี่ไงเตียงนอนอยู่ตรงนี้ safe house จะกี่ที่ก็ จะกี่ที่แม่งก็ save แบบเตียงนอนใน safe house นี่คือแบบโคตรโทรมนะครับผม โอเค save โอเค quest หนึ่งเหมือนจะอยู่ใกล้ๆเลยนะครับผม โอเค หาเรื่องแล้ว
Longer legs won't help.
โอเคต้องไปแบบว่า สนใจมันมากนะครับผมมันจะเสียเวลา คลิปซะเปล่าๆลอล่า เลส
Of course I love you, John.
โอเค มันมีต่อยด้วยอ่ะ พวกนี้แม่งโกง โอเค อันนี้คือแบบว่ายังนำอยู่นะครับผม โอเค เหิน ทางนี้ถ้าขับไม่ดีนี่คือแบบว่า ล้มได้ง่ายๆนะครับผม โอเค เข้ามาตรงรางรถไฟ มีทางตรงอย่างเงี้ยให้ขับง่ายๆหน่อยนะครับผม ดีที่มีทางตรงอย่างนี้นะครับผมจะได้ว่าขับง่ายๆ ผมแม่งตามมาติดๆเลย เฮ้ยโอ้โหเกือบไปเมื่อกี้นี้ ลืมมองข้างหน้า ว่าจะมองตรง checkpoint นะครับผม โอเค ยากกว่าตอนนั้นเยอะนะครับผมแข่งจักรยาน ทางมันแบบว่าซับซ้อนกว่า โอเค เหิน แต่ว่ามีเล่นโกงอะไรแน่ๆพวกนี้ นี่แม่งตัวโกงอยู่แล้ว ที่นี่แม่งแหลมมาจากไหนวะเนี่ยแม่งรัดเอานี่ว่ะ ไม่เป็นไรยังแบบว่าหาจังหวะแซงได้อยู่ ยังได้อยู่ว่ะ โอเค แม่งว่าแล้วว่าแม่งต้องแบบว่าหาทางโกงอีก โอเค แต่ตอนนี้ก็ยังแบบว่ากลับมานำได้อยู่ โอเคอีกรอบหนึ่ง ได้อีกแค่รอบเดียวนะครับผม แม่งตามมาแล้วอ่ะแล้วกดจอยทีๆใช่ไหมได้ถึงจะปั่นไวๆจะปั่นได้ไวกว่านี้ น่าจะได้แค่นี้แหละนะครับผม แม่งยังแบบว่า มีโกงอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเสียจังหวะเลย ไม่เป็นไรยังได้อยู่ ยังได้อยู่อ่ะ โอเค เส้นชัยอยู่ข้างหน้าต้องรีบปั่น โอเคชนะ โอเคแล้วเข้าไป ที่เทเนเมนต์นะครับผมนั่นคืออะไรก็ไม่รู้โอเค ไปถึงเดี๋ยวก็รู้เองนะครับผม โอเคต้องเข้ามาที่ตรงนี้นะครับผม
Why'd anyone throw this away? Well, all right.
โอเค เปิดเข้าไป ออกมาเก็บของ อีนั่นนะครับผม เป็นแฟนใหม่ของจิมมี่นะครับ โอเคซึ่งก็ต้องจัดการในพวกนี้
Do about it.
โอ้แม่ง ฟาดร่วงเลยอะ
Open wide.
เก่งนักนะมึงอะฮะ
I wonder what I did for my parents to send me here.
โอเคหยิบไม้มาหยิบไม้มา
Don't mess with me now.
ไม่มึง ไม่มึง ไม่ต้องตอบโต้หรอกมึงอะไม่ต้องสวนหรอก
Back off, idiot. We're stealing
ไม่มึง
is easy.
ล่วงไปซะ
Chip at home.
โอเค ซึ่งของน่าจะอยู่ในกล่องนี้นะครับผมไม่ใช่อันนี้เป็นไม้โอเคเก็บไม้ มา
If I don't get out of here soon, someone's gonna get hurt.
จะได้สู้กับมันได้ง่ายๆนะครับผม
Smooth my mind out.
ซึ่งของมันอยู่ไหนวะเนี่ยยังไม่เห็นสักอันเลยเนี่ย หาทางเพื่อทำลายกำแพง
Smoking's bad for you.
ทำลายกำแพงไงยิงยิงปืนประทัดเราเข้าไป โอเค อ้าวไอ้เหี้ยเด้งกลับมาเฉยอะไรวะ
If I don't get out of here soon, someone's gonna get hurt.
ปาประทัด
What are we gonna do about it?
ไอ้เหี้ยไม่พังว่ะ
If I don't get out of here soon, someone's gonna get hurt.
เฮ้ยมันพังไม่ได้ว่ะต่อย กำแพงเหรอวะ
Well, what are we gonna do about it?
ต่อยกำแพงไม่ได้หรอก เดี๋ยวต้องไปหาของมาพังกำแพงนะครับผม
Someone's gonna get hurt. Well, about it? I'm just gonna collect this.
โอเค สมุด อันนี้มีอะไรให้เก็บไหมมันจะไม่มี
If I don't get out of here
โอเค
soon,
เนี่ยต้องแบบว่าขึ้นไปข้างบนนะครับผม ของมันน่าจะอยู่ข้างบน
you better get out of here before you get hurt.
โอเค อะไรมึงเจอประทัดไหมมีหลบด้วย โอเค หนังกระติกธรรมดามันจะสู้อะไร ปืนนี้กูได้วะ ล่วงไป สู้ปืนประทัดกูไม่ได้หรอก โหแม่งไม่ได้เลยวะ รัศมีมันแบบว่าไม่ได้นี่มึง ไม่ยิงสักทีมันจะตั้งค่า
Boys, it's Jimmy! Back me up!
อะไรวะ ไอ้เชี่ยเพื่อนเหมือนไอ้ เชี่ยนั่นไปฟ้อง
I'm gonna smoke your butt with my boot.
เพื่อนมัน ไอ้เชี่ยนี่ก็ อะไรมึง เจอปุ๊บโอ้แม่งมีหลบว่ะเฮ้ยไม่ธรรมดาไอ้นี่
Get away from me!
นี่มึงฟาดด้วยด้ามปืน ฟาดด้วยกระบอกปืน นี่มึง นี่มึง เรียบร้อย ยังไม่จบอีก
Cruising for a bruising.
มึงไม่จบเหรอมีไม้ไหมวะเนี่ย โอเค หมัดเปล่าๆก็ได้ นี่มึงมีไม้ซะเปล่าแต่แม่งไม่หัวสักที โอเคตอนนี้มีของให้เก็บ อะไรวะเนี่ย อ๋อลิปสติกของมันนะครับผม โอเครีเลือดหน่อย เนื่องจากโดนรุมสกรรม โอ้แม่งมาแบบ โคตรเยอะ มาเยอะอย่างนี้ต้องแบบว่าใช้ปืนประทัดเลยนะครับผม เฮ้ยแม่งหลบได้ปะ โอเคใช้หนังกระติกก็ได้ ไม่ยัง โอเคต้องง้างแบบว่าเยอะๆหน่อยจะได้แบบว่ายิงแรงๆไม่มึงทีเดียวล่วง นี่มึง ล่วงยากไอ้พวกนี้ขนาดง้างเต็มเหนียวแล้ว เราไปตรงไหนวะเนี่ย มันของที่เหลือจะอยู่ในกำแพงนะครับผมก็ต้องหาของมาพัง โอเคแบ็ค
Whoa, whoa, what are you doing here?
กระเป๋าโอ เค
Taking out the trash.
Looks like that's what I have to do.
โหแม่งเอา ค้อนหวดเลยอะ
I just love wrecking things with my hammer.
เชี่ยมึงจะโหดไปไหมเนี่ย ไม่เล่นค้อนปอน โหมึงเล่นค้อนปอนเหรอสู้ระยะใกล้ๆไม่ได้อย่างเงี้ย นี่ เฮ้ยโอ้โหหลบไม่ทัน อะไรมึง นี่ไง นี่ไง ต้องสู้กับมันระยะไกลๆนะครับผม ยิงหนังกระติกอัดมันโอเค แล้วค่อยตอดมันไป เราแบบว่าทำ damage แรงๆไม่ได้ในตอนนี้นะครับผม เฮ้ยมีประทัดว่ะได้อยู่ เอาประทัดไปโอเคได้อยู่ โอเคต้องใช้ประทัดว่ะ หมดละโอเคไม่เป็นไรยังมีปืนประทัดอยู่ เป็นของที่เด็กเนิร์ดมาทำให้โอเค ล่วงโอเคเรียบร้อย
This hurts way more than the time I was jumped
เอาค้อนมันมานะครับผม
This ought to do the job.
โอเค พังกำแพง โอ เค
I can use that.
ความพังนี้อีก โอเคเราจะแบบว่า ไม่มีอะไรแล้ว โอเคนะครับเอาไปให้มันนะครับผม โอเคนำของมาให้มันนะครับผม ของมึงนี่มันเยอะเหลือ เกิน
Thanks, honey. You're great.
โอเค
I think I'm in love.
จูบอีกแล้วนะครับผม โอ เค
You smeared my lipstick, you beast. <laughs>
โอเคเสร็จสิ้นภารกิจได้มา20เหรียญอีกแล้ว
Done and done right.
โอเคนะครับผมก็สำหรับ Bully ใน part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าหากคุณผู้ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ